สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าว่าด้วยเรื่องของข้อต่อลมนะครับที่เราใช้งานกันนะครับ ข้อต่อลมโดยทั่วไปนะครับที่เราเจอกันมีเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลยครับเป็นหลายร้อยแบรนด์หลายร้อยยี่ห้อนะครับขึ้นอยู่กับ ที่เรา ต้องการที่จะใช้งานขึ้นอยู่กับราคงราคาขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้บางคนก็ติดแบรนด์ติดยี่ห้อ บางเจ้าก็ต้องการเป็นแค่ยี่ห้อนี้อย่างเดียว บางเจ้าก็ยี่ห้อไหนก็ได้เน้นราคาถูกก็ว่ากันไปนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับผมจะมาเล่าว่าข้อต่อลมเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ประเภทนะครับหรือว่ามีแบบไหนเรียกว่ายังไงหรือว่าวัสดุทำจากอะไรบ้างข้อดีข้อเสียของเขา ประมาณนี้นะครับผม <coughs> อ่าโอเคขออภัยครับข้อต่อลมนะครับเรามาดูวัสดุที่ใช้ทำกันเลยครับโดยทั่วไปตัวข้อต่อลมนะครับเราจะมีวัสดุที่ใช้ทำอยู่สามตัวด้วยกันนะครับสามตัวด้วยกันก็คือเป็นแบบอ่า แบบนี้ครับแบบทองเหลืองแล้วก็พลาสติกนะครับเป็นตัวเป็นตัวแยกก็คือมีมีพลาสติกนะครับแล้วก็มีตัวไอตัวสีเงินเงินนี่คือส่วนใหญ่จะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองชุบชุบนิกเกิลนะครับมันเลยเป็นสีเงินนะครับตัวนี้อ่าอันนี้ประมาณนี้นะครับสีสีของข้อต่อก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตบางครั้งก็เป็นสีน้ำเงินบางครั้งก็เป็นสีดำนะครับแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือวัสดุที่หนึ่งนะครับวัสดุที่สองก็คือเป็นอ่าทองเหลืองครับอ่าทองเหลืองอันนี้คือเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างทองเหลืองชุบโครเมียมหมายความว่าถ้าเนื้อในมันแท้ๆคือถ้าขูดออกมาจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับแต่ว่าเขาไปชุบโครเมียมมันเป็นเงาสีเงินอย่างนี้แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบทองเหลืองจ๋าเลยเป็นสีทองเหลืองจ๋าเลยแบบเป็นสีทองเหลืองรู้ว่าเป็นทองเหลืองเลยอันนั้นก็อีกอีกอันนึงนะครับแล้วก็แบบที่สามนะครับแบบที่สามก็คือ เนื้อพัสดุสีเงินเงินเหมือนกันนะครับสีเงินแบบนี้แต่เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลส ตัวสแตนเลสนี่ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้ หวัด <laughs> อ่าเป็นหวัด เป็นสีเงินเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ตัวสแตนเลสเนี่ยมันก็จะเป็นเกรดเหล็กเขาก็จะมีหลายเกรดเหมือนกันสแตนเลสก็จะแบ่งออกเป็นสามศูนย์สี่อ่า สามหนึ่งหก สามหนึ่งหก แอล ก็ว่ากันไปนะครับทีนี้การใช้งานครับการใช้งานส่วนใหญ่นะครับโดยทั่วไปที่เราใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปหรือว่าใช้ตามบ้านเรือนใช้ตามพวกปั๊มหลอกปั๊มลมใช้ตามตัว ที่ใช้ทั่วไปเลยก็มีอยู่สองหลักแบบด้วยกันคือเป็นแบบพลาสติกแบบนี้แบบแบบนี้ก็คือเป็นราคาที่ถูกนะครับถูกครับ มีตั้งแต่หลักสิบครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ บาทตัวเล็กๆนะครับอ่าตัวจนถึงหลักเป็นร้อย ก็มีครับผมก็ขึ้นอยู่กับไซส์กับขนาดกับเกลียวนะครับอันนี้ก็คือที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับก็แล้วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นตัวแบบนี้สีเงินเงินแบบนี้นะครับเป็นทองเหลืองชุบโนเบียมโครเมียมนะครับอ่ามันเอ่อชุบนิกเกิลทุกทีครับชุบนิกเกิล <laughs> มัน ราคามันก็จะแพงจากนี้มาหน่อยครับขึ้นมาหน่อยแต่ว่าคุณภาพมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลเชิงเทคนิคอ่าส่วนตัวที่เป็นตัวสแตนเลสส่วนมากจะใช้กับพวกงานอาหารที่เป็น food นะครับเป็นงานอาหารโรงงานอาหารครับเพราะว่ามันต้องสัมผัสกับพวกอาหารหรือว่าลมที่เอาไปใช้ทำอาหารกันเนี้ยเขาจะมีมาตรฐานการควบคุมเกี่ยวกับพวกลมเข้าไปสัมผัสกับอาหารอย่างเงี้ยมันต้องใช้เป็นแบบเขาเรียก food grade นะครับ food grade สแตนเลสส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ food grade นะครับผมหรือไม่ก็งานที่เป็นพวกอ่าต้องอยู่ใกล้สารเคมีทนสารเคมีบางอย่างที่สแตนเลสต้องทนได้ประมาณนี้ทองเหลืองทนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแบบหนึ่งอ่า มันก็มีมันก็มีที่เป็นแบบโรงงานที่ทาง โรงงานที่ทองเหลืองทนไม่ได้ก็มีนะครับผมที่ผมเคยเจอยกตัวอย่างเช่นโรงงานปุ๋ยทำปุ๋ยครับผมทำปุ๋ยปุ๋ยเม็ดปุ๋ยนี่แหละครับเขาจะใช้เป็นแบบทองเหลืองไม่ได้เขาต้องใช้เป็นแบบพลาสติกล้วนพลาสติกล้วนเลยนะครับเป็นพลาสติกล้วนมันจะมีข้อต่อที่เป็นพลาสติกล้วนก็มีนะครับ พี วี ซี พลาสติกล้วนเนี่ยอ่าเพราะว่าเพราะว่าตัวทองเหลืองนะครับมันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวไอตัวสารเคมีของเขามันจะทำให้มันผุมันก่อนนะครับเขาใช้งานไม่ได้คือเขาต้องใช้อุปกรณ์ลมที่เป็นพลาสติกทั้งโรงเลยก็มีครับบางบางจุดนะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูกันหัวใจหลักของตัวข้อต่อลมของเขาก็คือตัวที่เสียบสายลมนะครับตัวที่เสียบสายลมนะครับตัวที่เสียบสายลมนะครับมันจะก็คือหมายความว่าตัวที่เราใส่เข้าไปแล้วล็อกสายลมนะครับถ้าเราดูไอ้ตัวโดยทั่วไปที่เป็นตัวสีดำๆแล้วก็ที่เป็นสีเงินๆนะครับในเนี้ยไอ้ตัวตัวที่ล็อกสายลมนะครับเขาจะเรียกเป็นไอ้ตัวเนี้ยเขาจะเป็นเรือซี่ทองเหลืองผมผมไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าครับจะอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน อ่ะขออนุญาต จะอยู่อยู่ข้างในนี่ครับนี่อ่านี่ครับตัวเนี้ยครับตัวพวกเนี้ยอยู่ข้างในเนี่ยสีอันนี้อันนี้จะเป็น เป็นอ่าซี่ๆอยู่ครับเป็นวัสดุคือทำจากทองเหลืองนะครับเป็นซี่ๆสำหรับอ่าล็อกสายลมตัวนี้นะครับผมหลักการทำงานของมันนะครับหลักการทำงานก็คือเวลาเราเสียบสายลมเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะจิก จิกสายลมอยู่มันก็จะจิกอยู่อย่างเงี้ยครับจิกอยู่อย่างเงี้ยทำให้สายลมเนี่ยมันมันแน่นนะครับเวลาเวลาสายลมมันแน่นเวลาเราจะถอดครับเวลาจะถอดเราก็จะกด กดตัวหัวตัวนี้ลงไปนะครับเพื่อเพื่อให้ตัวจิกเนี่ยมันล้มเห็นไหมเวลาเรากดไปเนี่ยมันจะล้มครับเอ่อเวลาเรากดไปมันจะล้มจะมองไม่เห็นมันจะล้มแล้วก็พออ่ามันจิกอยู่มันจะล้มออกมานี่แล้วก็ถอดถอดถอดตัวสายสายลมออกมาได้ก็ประมาณนี้นะครับตัวทำงานมันครับผม อันนี้เป็นแบบซี่นะครับที่ผมเคยเจอลักษณะการล็อกก็จะมีอยู่สองแบบอันนี้คือเป็นแบบแรกนะครับแบบที่สองจะเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งนะครับที่ที่เกรดขึ้นอ่าคุณภาพของเขาขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นลักษณะเขาเรียกเป็นตัว collet นะครับ collet ก็คือตัว ตัวล็อกสายลมของเขาเนี่ยจะเป็นทั้งทั้งรุ่นนี้ทั้งชุดนี้เลยครับชุดนี้เลยครับชุดนี้เลยอ่าชุดนี้เลยอ่าชุดนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมถอดเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้อ่าผมยกตัวอย่างตัวนี้ใหม่ ตัวนี้นะครับ เวลาเราถอดไอ้ตัวหัวดำๆออกมานะครับ มันจะแยกกันนะครับ แยกตัวตัวสีเหลืองๆไอ้ตัวที่เป็นซี่ล็อกกับตัวที่หัวดำเนี่ยมันจะแยกกันอยู่ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ใช่ไหม ผมถอดหัวตัวดำๆนี่ออก ผมถอดหัวตัวดำนี่ออกนี่ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเห็นซี่ซี่ของเหลืองตัวนี้นะครับ ตอนนี้ อ่ะเนี่ยซี่ซี่ซี่ล็อกเลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ซี่ล็อกมัน อ่า ไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่าครับ นี่ครับตัวล็อกตัวล็อกสายลมเนาะหัวใจหลักที่ทำให้ตัวสายลมอยู่คือตัวนี้ครับผมตัวล็อกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวอ่าทองเหลืองชุบนิกเกิลทองเหลืองยี่ห้อนิกเกิลบางยี่ห้อเขาเป็นซี่แบบนี้ก็มีนะครับ บางยี่ห้อเขาก็จะเป็นแบบเขาเรียกเป็นตัว collet นะครับ ก็คือตัวตัวล็อกคือทั้งยวงตัวนี้ นะครับ ตัวล็อกเขาเขาเนี่ย ผมถอดออกมา ถอดออกมามันก็จะได้เป็นแบบชิ้นแบบนี้นะครับ อ่า ถอดออกมานี่ ถอดตัวนี้ออก อ่า ถอดตัวนี้ออกมาครับ ถอดตัวนี้ออกมาฟุบมันก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น O-ring อ่า O-ring ตัวตัวล็อกสายลมก็คือเขาคือตัวนี้เขาเรียก collet ครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้หลักการล็อกของเขานะครับ มันมันสังเกตดูมันมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นซี่ๆนะครับ มันจะไม่เป็นซี่ๆมันหลักการรัดของเขามันจะเป็น เราสวมเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะรัดกอดไว้อย่างเงี้ยรัดไว้อย่างเงี้ยครับ รัดไว้อย่างเงี้ย ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งตัวสายลมมันจะไม่ไม่โดนจิกพอมันไม่โดนจิกเสร็จปุ๊บเวลาถอดเข้าถอดออกเนี่ย มันจะไม่มีรอยในสายลม พอไม่มีรอยในสายลมเสร็จปุ๊บเวลาเราใส่เข้าไปโอกาสรั่วมันก็น้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบเป็นแบบฟันเฟืองมาเนี้ยเวลาเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับหรือว่าเราถอดเข้าถอดออกสายลมเวลามันจิกเสร็จปุ๊บพอจิกปุ๊บถอดออกมาจะเป็นรอย พอมันเป็นรอยเราไปใส่ใหม่บางครั้งมันไม่แน่น บางบางครั้งมันไม่แน่นโอกาสรั่วมันมีนะครับดูโอกาสรั่วหรือบางครั้งเราถอดเข้าออกถอดเข้าถอดบ่อยๆเนี่ยตัวซี่ข้างในเนี่ยตัวซี่ข้างในเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดการเสียหายแล้วก็หลุดออกมา พอซี่ข้างในหลุดออกมาบางซี่เนี่ยพอมันแยกกันอยู่ตัวซี่ซี่เนี่ยมันแยกกันอยู่ครับซี่ใครซี่มันเนี่ย ตัวเนี่ยเป็นเขี้ยวใครเขี้ยวมันนะครับเขี้ยวใครเขี้ยวมันอ่ะมันมันหลุดออกจากกันเสร็จปุ๊บมันก็รั่วนะครับ ก็เกิดเกิดการรั่วของตัวข้อต่อนะครับผมมันก็เกิดการ leak ของตัวข้อต่อนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดแบบนี้ชุดแบบนี้นะครับของเขาก็คือลักษณะของเขาก็คือมันจะเป็นแบบรัดสายลมไว้เลย รัดกอดไว้ครับกอดกอดสายลมไว้ มันจะไม่เป็นรอยครับ ก็คือสังเกตดูมันมันจะไม่เป็นซี่ใช่ไหมมันจะไม่ไม่เป็นเขี้ยวจิกครับเนี่ยเป็นเขี้ยวจิก มันจะเป็นตัว ตัวเป็นแบบรัดไว้นะครับ ข้อดีของเขาเวลาถอดเข้าถอดออกมันก็ สายลมมันจะไม่มีรอยครับ แล้วก็ ตัวเป็นชิ้นชิ้นแบบนี้นะครับ ในการในตัวไอตัว collet ตัวเนี้ย มันจะพังยากกว่านะครับ เท่าที่เท่าที่มีประสบการณ์การใช้งานนะครับ มันจะพังยากกว่าตัวนี้นะครับ ก็คือใช้แบบใช้ลืม <laughs> ใช้ลืมแล้วแต่ตัวเนี้ยบางครั้งใช้ไปนานๆตัวซี่ตัวนี้มันมันหลุดออกนะครับ หรือว่าตัวเฟืองตัวตัวจิกตัวเนี้ยมันกระเด็นออกก็มีบางครั้งสายลมกระดอนกระเด็นออกจากจากข้อต่ออะไรก็มี มันก็เป็นแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นข้อข้อดีข้อเสีย อ่าข้อดีข้อเสียของเขานะครับ แต่ข้อเสียตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวนั้นก็คือราคามันแพงกว่า <laughs> แต่แต่ถ้าให้แต่แต่ถ้าให้แพงกว่าแค่ไหนก็สมมุติสมมุตินะพี่ก็ประมาณประมาณ สองสาม เท่าเลยครับ สองสาม เท่าก็คือซื้อตัวนี้ตัวหนึ่งสามารถซื้อตัวนี้ได้สามตัวอย่างเงี้ยที่ไซส์เดียวกันอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้ออีกนะครับ บางครั้งมันอาจจะราคาจะใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ทีนี้เราเราจะเลือกใช้เป็นแบบไหน เราจะเลือกใช้เป็นแบบไหน คราวนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้แหละครับว่า งบประมาณมันมีหลายปัจจัยเนาะที่เราต้องเลือกงบประมาณมีพอไหมหรือว่าต้องการแบบดีแบบใช้ยาว หรือว่าต้องการแบบใช้แบบเปลี่ยนบ่อยๆ หรือว่าต้องการลดต้นทุนก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่แล้วแต่ ผู้ใช้แหละครับ คราวนี้ถ้าถามว่าใช้ได้เหมือนกันไหมมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ข้อดีข้อเสียก็ตามนี้นะครับ ตามนี้ประมาณนี้ดีกว่าเท่าที่ผมเจอมานะครับ <coughs> ทีนี้ไอ้ตัว ไอ้ตัวคอเลตตัวตัวเนี้ยที่เป็นสีเงินตัวเนี้ยอ่าตัวตัวเนี้ย เวลาใช้งานเนี่ยอายุอายุการใช้งานมันก็มันก็จะนานกว่านะครับ ก็จะนานกว่า เพราะว่าเพราะว่าเนี่ย ก็คือเวลาเวลาใช้งานเนี่ย อ่าตัวแล้วก็ สังเกตดูก็คือเป็นชุดชุดของมันเลย ชุดล็อกของมันเลยนะครับ ชุดล็อกสายลมของมันเลย แต่ตัวนี้มันแยกกันนะครับ มันแยกกันตัว ตัวจิกนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวดำอ่าตัวตัวตัวประคองสายอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แต่ละการถอดก็เหมือนกันครับ กดแล้วก็ถอด ตัวนี้ก็กด กด กดแล้วก็ถอดนะครับ เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับทองเหลืองชุบนิกเกิลแบบนี้ก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ ที่หาสามารถหาเลือกซื้อตามตลาดทั่วไปได้เลยนะครับ ในวงการนิวแมติกนี้รู้น่าจะมีเยอะครับ มีให้ลองเยอะครับ ผมพนักงานขายเขาต้องเอาไปให้ดูอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่า ตัว ตัวตัวเกี่ยวกับพวกข้อดีข้อเสียข้อต่อและส่วนของตัวที่เป็นสแตนเลสสแตนเลสมันก็มีแบบสองแบบเหมือนกันสองแบบเหมือนกัน ก็คือเป็นแบบเป็นแบบ coreless เขาเรียกเป็น coreless นะครับตัวเนี้ยเขาเรียก coreless นะครับ อ่าเป็นแบบ coreless ก็แบบแบบแบบอ่าแบบนี้นะครับ ผมให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับ มันก็ประมาณนี้ครับผมที่เกี่ยวกับตัวอ่าข้อต่อนะ ทีนี้ เราค่อยว่ากันว่าการเรียกข้อต่อการใช้ข้อต่อหรือว่าต้องเรียกยังไงเนี่ยบางครั้งมันสับสนกันมากเลยว่าข้อต่อแต่ละแต่ละอย่างมันต้องเรียกกันยังไงต้องใช้ยังไงบางครั้งเราไปเบิกของมันก็จะงงคนเบิกก็ยังงงบางครั้งความเข้าใจไม่ตรงกันก็สั่งมาผิดบ้างสั่งมาถูกบ้างเงี้ยครับก็จะประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ